สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงเข้าครัวนะคะ ก็เตรียมทำไว้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีไม่มีที่วางกล้อง ก็เลยทำสำเร็จไว้แล้ว แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้อาหารของวิภาดาพากิน อ่า กินเที่ยวตามสไตล์วิภาดานะคะ ไม่ค่อยสบายค่ะ วันนี้ปวดหัว สมองมึนเบลอ นัดโทรนัดหมอละ แต่ต้องไปตรวจ ไม่ได้ตำน้ำพริกกะปิค่ะ พอดีไม่สบายอยากกินอะไรเผ็ดๆเผื่อมันจะดีขึ้น แล้วก็ผักนะคะ ก็มีผักกระเฉด กระถิน มะเขือ แล้วก็มะเขือสีเขียวๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ผักดองค่ะ เพื่อนให้มา ผักเสี้ยนซื้อที่ร้านค้า เดี๋ยวจะเอาใส่กล่องรวมกัน ก็จะมีชะอมไข่ทอดนะคะ ที่แรกว่าจะทำผัดกะเพราหมูไม่ไหวแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็แล้วกัน รู้สึกว่ามันเวียนเวียนมึนๆหัว เดี๋ยวจะไม่ไหว วันนี้อาการไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันปวดหัวมึนหัว แล้วก็เหมือนจะอาเจียน ไม่รู้เป็นอะไร เพราะว่าไม่เคยเป็น หรือว่าเราจะแก่เราก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวจะทำไข่ อ่า ชะอมไข่นะคะ วันนี้ก็ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือให้น้ำมันมันร้อนๆหน่อย ก็จะลงกระทะทอด ถ้ายังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะให้ดูตอนเสร็จนะคะ แต่คงไม่กินให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินข้าวไม่อร่อยหรอกค่ะ นะคะ ยิ่งไม่ค่อยจะสบายด้วย เห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากจะดูทำกับข้าวก็ไม่ใช่ทำอะไรมากเลยนะคะ ทำอะไรที่ไม่ยุ่งยากเอาง่ายๆ เดี๋ยววันไหนที่ทำหลายๆอย่างหรือว่าทำคือให้ให้ร่างกายดีขึ้นก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เพราะว่าเอ่อนานาอยู่กินที่นี่ยังไงก็อาหารไทยละค่ะที่ทำกิน อาหารฝรั่งก็เป็นบางครั้ง ส่วนมากแฟนจะทำ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหน เอ่อ สะดวกแล้วก็อาการดีขึ้นกว่านี้นะคะ ก็จะทำให้ดูถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ต้องขอโทษจริงๆค่ะ เพราะว่าร่างกายรู้สึกว่า อืม ปีนี้มันจะแย่ โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาอายุก็เยอะแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากขอโทษแฟนคลับด้วยนะคะ ที่อยากดูนานาทำอาหาร มันไม่สะดวกจริงๆค่ะ เพราะว่ายังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะตั้งกล้อง ต้องจับเอาไว้มือแล้วทำมือ มันก็ไม่สะดวก แล้วก็ตัวเองก็ปวดหัวด้วยค่ะ เวียนหัว อ่า รอหมอนัด แล้วก็เขาจะมีล่ามมาให้ด้วย เอาล่ามมาแปล ล่ามคนไทยเนี่ยค่ะ นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเกิดห่างหายไปหรือยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูก็นานาไม่สบายนะคะ ฝากขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะ สวัสดีค่ะ